ผ้าพันคอที่เราถักเสร็จแล้วตรงนี้นะ เราสามารถพับทบข้างบนแบบนี้ได้ค่ะ มันจะอยู่ตรงรอบคอแล้วจะอุ่นมาก หรือถ้าเราจะทำเป็นคลุมไหล่ เราก็พลิกตัวนี้ออกมา ตรงนี้จะเป็นตัวสอดนะคะ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นผ้าพันคอแบบสอดนะคะ ผ้าพันคอผูกโบถักจากไหมขนแกะ รหัสคลิปคือ SC ศูนย์ ศูนย์ ห้า อี พี นี้เป็น อี พี สอง ข้อมูลใน อี พี หนึ่ง นะ เราจะเริ่มถักตั้งแต่จุดเริ่มต้น ขยายออกมาเป็นโบ ถักตรงนี้สูงขึ้นมา สี่ เซน ตรงนี้นะคะเราสามารถปรับได้ตามชอบ ทั้งหมดปรับได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าต้องการกว้างกว่านี้ เราก็สามารถเพิ่ม ตอนที่เราเพิ่มตรงนี้นะ ก่อนที่จะถักตรงขึ้นมาให้มันเป็นเลขคู่ค่ะ ของต้นแบบถักสูงขึ้นมา สี่ เซน แล้วจาก สี่ เซนตรงนี้นะคะ เราจะรวบให้เหลือจาก สามสิบ ห่วง จะเหลือ สิบห้า แล้วถักตรงขึ้นมาเป็นคอคอด พอหลังจากคอคอดเสร็จแล้วเราจะมีการเพิ่มสองครั้ง เพิ่มจาก สิบห้า จุดนี้มันจะเป็น สิบห้า ห่วง สิบห้า กลับมาเป็น สามสิบ เท่ากับจุดเริ่มต้น เราจะใช้ สามสิบ ในการถักเป็นผ้าพันคอก็ได้นะคะ แต่ของต้นแบบขยายออกมา สามสิบ เพิ่มต่อเป็น สี่สิบห้า แล้วถักออกมาเป็นผ้าพันคอ ตรงนี้นะคะ ความยาวของผ้าพันคอประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เซนสำหรับของคนโต ถ้าเป็นของเด็กเล็กก็ลดลงตามส่วนเลยนะคะ วิธีดูว่าขนาดของเด็กเล็กจะประมาณกี่เซน หลังจากที่เราถักเป็นผ้าพันคอตรงนี้เสร็จแล้ว ลองเอาไปพันรอบคอเขาอะค่ะ แล้วเราจะรู้ประมาณ สามสิบ เซนน่าจะใช้ได้ของเด็กน้อย พอได้ตรงนี้เสร็จแล้ว ที่เราถักอยู่ตรงนี้มันคือ สี่สิบห้า ห่วงนะคะ สี่สิบห้า ห่วงมาถึงจุดนี้เสร็จแล้วเราจะรวบจาก สี่สิบห้า ห่วงให้กลับมาเป็น สามสิบ ห่วง พอ สามสิบ ห่วงเสร็จแล้ว เราจะแบ่งงานออกเป็นสองส่วน สิบห้า กับ สิบห้า นะคะ ทำที่สอด พอทำที่สอดเสร็จแล้วมันจะกลับมาเป็น สามสิบ แล้วถักลงมาเป็นโบ ตรงนี้เป็นข้อมูลในส่วนที่เป็นคลิปที่สองนี้ค่ะ ชิ้นงานที่ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ต้นแบบจะเล่นสองสีนะคะ เพราะว่าไหมกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มขนาดเนี้ย มันประมาณ ห้าสิบ กรัม หนึ่งผืนมันจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ก็เลยเล่นเป็นสองเฉด ต่อกันตรงนี้พอดี ถักขึ้นมา ยี่สิบห้า เซนแล้วเปลี่ยนสีเป็นตัวนี้ เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะ พอเราได้ครบถึงจุดนี้แล้ว เราจะรวบจากเดิมเลย สี่สิบห้า ให้กลับคืนมาเป็น สามสิบ ตอนที่เราเพิ่ม เราเพิ่มหนึ่งเว้นหนึ่ง ตอนลด ลดวิธีเดียวกันค่ะ หนึ่งห่วง เว้นหนึ่งห่วง ห่วงแรกนะคะ ที่อยู่ด้านขวามือสุด เราเคยถักสลิป เราก็ยังสลิปเหมือนเดิม ห่วงที่หนึ่งสลิป ห่วงที่สองกับห่วงที่สาม เค ทู together รวบ มันจะรวบสลับนะ พอตัวนี้รวบเสร็จแล้วตัวต่อไปไม่รวบ แล้วก็รวบตัวถัดไป เวลารวบก็ เค ทู together knit one เค ทู together knit one เค ทู ทำแบบนี้ไปจนครบซ้ายมือสุด งานจะจบคู่สุดท้าย เค ทู together นับจำนวนห่วงตรงนี้นะคะ มันจะลดลงจาก สี่สิบห้า เหลือ สามสิบ หลังจากนั้นนะ เราจะแบ่ง เพื่อที่จะทำตัวสอด มีเป็นไม้เซตเราก็ใช้ไม้เซต เราพักห่วง ถักหนึ่งห่วง พักไปหนึ่งห่วง แบบนี้ ถักหนึ่ง ถักนิดธรรมดาค่ะ ถักนิดเสร็จแล้วห่วงต่อไปย้าย ถักนิดห่วงนี้ อีกหนึ่งห่วงย้าย ไม้นิดหรือไม้เซ็ตก็ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ ควรเป็นไม้ที่มันสามารถเปิดหัวสองด้านแบบนี้ ถ้าเป็นเคเบิลยาวมันก็สามารถลูปได้ทั้งสองด้าน ถักนิดหนึ่งห่วง แล้วย้ายหนึ่งห่วง ถักนิดหนึ่งห่วง แล้วย้ายหนึ่งห่วง จนครบค่ะ หลังจากที่เราย้ายออกมาเป็นไม้เซตกับไม้นิดแล้วนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราใช้ไม้เซตเนี่ย หัวมันเปิดทั้งสองข้าง มันจะหลุดได้ วิธีกันไม่ให้มันหลุดนะ เราย้ายกลับมาหาไม้นิดเราอีกอันหนึ่งตัวนี้ ถ้าเรามีที่เป็นเคเบิลยาวนะคะ อีกอันหนึ่งเราก็ย้ายเข้าไปอยู่เคเบิลยาวได้ แต่อันนี้ทำให้ดูกรณีที่เราไม่มี แล้วเราต้องการใช้อันเดียวเนี่ยค่ะ เราก็ย้ายมันกลับเข้ามาแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เนี่ยค่ะ ไม่หลุดแล้ว มันจะแยกงานออกมาเป็นสองข้าง ข้างหนึ่งอยู่ไม่นิดด้านบน อีกข้างอยู่ไม่นิดด้านล่าง เราจะถักทีละด้านนะคะ ทีนี้เวลาเราถักทีละด้านเราก็ลูปมา ถักเฉพาะด้านบนก่อน ลายมันจะเป็น knit one purl one ห่วงแรกเราสลิปนะคะ สลิปเป็น knit นะ ห่วงต่อไปเป็น purl knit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  purl ห่วงสุดท้ายจบโดยการถัก knit ถ้าฝั่งนี้เป็น knit หมุนกลับมา ห่วงแรกมันจะเป็น purl เราก็จะสลิปห่วงแรก สลิปห่วง purl อันนี้เป็น purl นะคะ ห่วงต่อไปจะเป็น knit มันจะสลับกันนะ ไหมเราเป็นไหมฟูนะคะ มันมองไม่เห็น ถ้าเป็นไหมเรียบคุณจะเห็นลาย purl knit one purl one ค่ะ ถักสูงขึ้นมาทั้งหมด เจ็ดเซน หรือถ้าต้องการให้ตัวสอดมันใหญ่กว่าอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งตัวคอดเราที่เราถักคือเจ็ดเซนนะคะ ตัวสอดจะเป็นแปดเซนก็ได้ หรือจะเป็นเจ็ดเซนเท่ากันก็ได้ถักขึ้นมา ต้นแบบจะถักขึ้นมาเจ็ดเซน เราถักด้วยลายลูกฟูกเล็กนะคะ สูงขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้เจ็ดเซน แล้วตัดไหม พอตัดไหมเสร็จแล้วเราจะวนกลับไปเพื่อต่อไหมถักอีกด้านหนึ่ง ที่เราพักไว้ โดยที่ใช้เมนิดอันเดิมเนี่ยค่ะ เราก็ลูป จุดนี้เราพักไว้ก่อนต่อไหมเข้าไป ห่วงแรกเราจะเริ่มนิดนะคะ ดึงไหมที่เราต่อเข้ามา นิดแล้วก็เพอ ถักนิด เพอ นิด เพอ สลับกันไปจนครบ จำนวนห่วงตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สิบห้า เท่ากัน เราก็ถักวนกลับไปมาแบบนี้ โดยที่ใช้ไม้นิดเราแล้วก็เคเบิลอันเดิม ถ้าฝั่งนี้เป็นนิด พอหมุนกลับมามันจะเป็นเพอร์ อันนี้เป็นเพอร์นะคะ เพอร์ อันต่อไปก็จะเป็นนิด ถักสูงขึ้นมาเท่ากันค่ะ ถ้าฝั่งทางนี้ที่เราพักไว้เจ็ดเซน ตรงนี้เราก็ต้องถักเจ็ดเซนเหมือนกัน อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งนะคะ ที่เราถักสูงขึ้นมา เราเว้นไว้แล้วเราก็มาถักชิ้นที่สอง สูงขึ้นมาเท่ากัน ขั้นตอนต่อไปนะ เราจะถักสลับเพื่อให้มันกลับมาอยู่ที่ไม้นิดเดียวกัน เราจะต้องย้ายเข้าไปในไม้เซต แต่ถ้าของเราเป็นไม้นิดวงกลมอีกอันหนึ่งเราไม่ต้องย้ายนะคะ อันนี้ทำให้ดู กรณีที่เราไม่มีไม้นิดวงกลม เราก็ย้ายมันกลับไม้เซต เพราะเดี๋ยวมันจะต้องถักแล้วก็สลับเพื่อให้มันกลับไปอยู่ในไม้นิดเดียวกัน สิบห้าบวกสิบห้าจะได้สามสิบห่วงเท่าเดิม พอย้ายแบบนี้เสร็จแล้ว เวลาเราถัก เราจะเริ่มจากห่วงแรก ชิ้นงานจะมีทั้งหมดสามไม้นะคะ สองไม้นี้เป็นไม้ที่เราถัก ไม้นี้เป็นไม้ที่เราพัก เราจะเริ่มจากห่วงแรกตัวนี้ก่อน เริ่มโดยการถักนิด พอเราถักนิดเสร็จแล้วนะ ถักนิดหนึ่งห่วง ดึงหัวไม้นิดออกมา แล้วถักห่วงที่สองข้างหลัง ดึงยาวไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด แล้วเราก็สลับกลับมา มาถักห่วงนี้ ระวังห่วงจะหลุดนะคะ ปัดไหมไปข้างหลังถักนิดนะ นิด ดึงมันขึ้นมา ไหมสลับขึ้นมา ถักนิด ถักนิดห่วงบน แล้วเราก็ถักนิดห่วงล่าง ไหมมันจะกลับคืนมาอยู่ที่ไม้นิดเดิมเรา ข้างบนหนึ่ง สลับไปข้างล่าง หนึ่ง สลับมาข้างบน ถักนิด สลับไปข้างล่าง ถักแบบนี้จนครบค่ะ เราถักสลับบนล่างแบบนี้นะคะ จนครบ พอถักบนเสร็จแล้ว ปัดไหมลงไป ถักข้างล่าง ปัดไหมขึ้นมา ถักห่วงข้างบน มันจะจบห่วงข้างล่างนะคะ จำนวนห่วงจะได้กลับมาครบเหมือนเดิมคือ สามสิบ แล้วตรงที่เป็นจุดสอดมันจะประกบติดกัน หลังจากนั้นเราก็เก็บไม้เซ็ต ใช้ไม้นิดเดิมเราค่ะ ถักวนได้เลย ถ้าเรามีเป็นตัวพักห่วงเราก็ใช้ตัวพักห่วง ถ้ามีเป็นเคเบิลอีกเส้นหนึ่งก็ใช้เคเบิลแบบเส้น ตรงนี้เราก็เริ่มเหมือนเดิม สลิป แล้วก็ถักนิด สูงขึ้นไปเหมือนกับอีกด้านหนึ่งที่เราถัก ตรงนี้ ประมาณสี่เซน ถักตรงขึ้นไปอย่างเดียว ถักนิดอย่างเดียวค่ะ มันจะได้เป็นสันของตัวโบ แล้วพอครบสี่เซนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลด มันจะตรงกันข้ามกันนะคะ ตอนที่เราเริ่มเนี่ย เราเริ่มแบบเพิ่ม ตอนจบเราจะจบแบบลด พอเราถักได้ขนาดตรงนี้แล้วนะคะ สี่เซน เราจะเริ่มลดเป็นโบแหลม ห่วงที่หนึ่ง เราสลิป ห่วงแรกทางนี้นะคะ สลิป ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสด ซ้ายมือสุดนะคะ จะจบโดยการถักนิด สองห่วงนะคะ ห่วงที่สองกับห่วงที่สาม ถัก เค ทู together รวบสองห่วงตรงนี้เข้าด้วยกัน รวบเฉพาะห่วงที่สองกับห่วงที่สาม แล้วถักนิดไป จนถึงห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุด ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะลดเฉพาะด้านที่มันอยู่ขวามือเท่านั้นนะคะ ตรงซ้ายตรงนี้ถักเหมือนเดิม ถักไปจนถึงห่วงสุดท้ายซ้ายมือ จบด้วยนิด แล้วเราวนกลับ พอเราวนกลับนะคะ ห่วงแรกสลิปเหมือนเดิม เราจะเริ่มเฉพาะจุดเริ่มต้นตัวนี้ สลิป แล้ว เค ทู together ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันจะลดลงมาเป็นสามเหลี่ยม เราจะลดมาเรื่อยๆค่ะ ลายมันก็จะเล็กลง พอเราหมุนกลับ ห่วงที่หนึ่งเราจะสลิปนะ ถักแบบนี้ทุกๆแถว พอสลิปเสร็จแล้วก็ เค ทู together ลดไปจนกว่าห่วงจะเหลืออยู่สามห่วง ตอนนี้มีอยู่สี่นะคะ หมุนกลับ ห่วงแรกสลิป เค ทู together แล้วเราก็ถักนิดห่วงสุดท้าย จำนวนห่วงจะเหลือเท่ากับตอนที่เราเริ่มต้น เราจะเก็บห่วงนะคะ ปลดห่วงออก วิธีปลดห่วงที่ง่ายที่สุดนะ เรานิดสามห่วงตัวนี้เข้าด้วยกัน พอนิดสามห่วงเข้าด้วยกันเสร็จแล้วเราตัด ดึงไหมตัวนี้ออกมา ปลายมันจะเป็นปลายแหลม ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ เก็บเศษ ตรงไหนที่มีเศษไหมนะ วนกลับไปเก็บให้หมด แทงย้อนขึ้นมา ไหมเรามันเป็นไหมฟูนะคะ ทีนี้เวลาดึงก็ดึงอย่าให้ปลายตรงนี้รั้ง ดึงขึ้นมาเสร็จแล้วเราล็อก ล็อกแล้วเราก็ซ่อน เวลาเราจะซ่อนถ้าไหมเราไม่เป็นไหมเหลือบนะ อย่าซ่อนไปทางสีชมพูกับสีขาว ให้ซ่อนย้อนกลับมาหาสีเดิมมัน ตัดไหมทิ้งได้เลย มันจะมีไหมที่อยู่ตรงนี้ ตรงที่เรามีการตัด แล้วก็ตรงที่เราต่อ เก็บซ่อนเหมือนเดิมค่ะ ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ วิธีซ่อน อันนี้เป็นตัวที่เราต่อ ก่อนจะซ่อนเราก็เชื่อมต่อตัวนี้ก่อน พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราล็อก แล้วเราก็ดูว่าไหมเรามันเป็นสีอะไร ถ้าเป็นสีชมพู เราซ่อนไหมก็ไปทางสีชมพูตัวนี้ค่ะ ซ่อนปลายขึ้นไป แล้วเราก็ตัด เก็บเศษให้หมดนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นงานหลังจากที่เราถักเสร็จแล้ว ชิ้นงานหลังจากที่เราเก็บเศษแล้วนะ ตรงที่เป็นที่คลุมไหล่มันจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ เราสามารถพับทบมาแบบนี้ แล้วเราก็จับปลาย ใส่เข้าไปตรงที่เป็นตัวสอด ของต้นแบบจะได้ออกมาเป็นสองสีนะ ตรงด้านบนเนี่ยค่ะ เราสามารถพับออกมาแบบนี้ เวลาเราใส่ตรงนี้มันจะอุ่นมากเลยนะ มันอยู่ตรงคอเราคลิปที่สาธิตการถักนะคะ จะมีทั้งหมด สอง อี พี นะ เราสามารถดูได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ